คนที่4ครับท่าข้ามพิทยาครับ ส่ง รัฐธรรมนูญครับ ยิงนี้ ก็ไม่พลาดเลยครับหลงทางไปเลยครับ ขึ้นนำครับท่าข้ามพิทยาครับ คนที่4ของ อัศจรรย์ศรีราชาครับโอ้โห วันนี้ก็ต้องได้รับคำชมพอสมควรเลยครับ ทางรู้ทางรับครับตัวนี้ พิวิทย์ครับ จอกจอกมาจอกจอกมาแล้วยิงนี้ไม่พลาดครับโอ้โห2 เท่าครับ คนที่5ครับของฝั่งท่าข้ามครับ กดดันเหลือเกินนะต้องเข้าไว้ก่อนครับ ส่ง พินัทพงศ์ครับ คนที่5ยิงมาแล้วยิงข้ามคานนะโอ้โห โอ้โหเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อัศจรรย์ศรีราชายิงลูกนี้เข้า ชนะเลยครับดูครับว่าส่งใครมายิงครับ โอ้โหเซ็งเลยครับเจ้าตัว พินัทพงศ์ครับโอ้ข้ามคานออกไปครับ มาเลยครับ ศรีราชาครับส่งมาได้15มาเหมือนกันครับ เป็นตัวสำรองลงมาด้วยครับดลยวัฒน์ครับ แหลมศรีราชาเลยศรีราชาทีมเดียวเลยโอเคเยี่ยม ยิงนี้เรียบร้อยครับโอ้ เข้าชิงครับสุดยอดครับ